สวัสดีครับ ผมมาสวดต่อครั้งที่ยี่สิบภาคสองบทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคิโยภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปตุชนิโก อนารยิโก อนันตสันหิโต โยจายัง อัตถกิลมนะนุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตตสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตามาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีถัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโคโยทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉัง นลภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหา โทโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตระตันตรา พินันทินี เสยยถีถัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโถอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโถ จาโคปนินิสสักโค มุตติ อนาลโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยติตัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหิ นันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโถ อริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพ อนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโถ อริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโถ อริยสัจจัง สัจจิกตันติเม ภิกขเว บุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขนิ โรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยมกีวัจจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวทัสสาการังยถาภูตังยะนะทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจายาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อะถาหังภิกขเว สเทวเก โลเกสมารเกสพรัมมเก สัสสมณพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิทัมมโวจะภควา อัตตมานาปัจจวัคคียะภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุงอิมัสมิจจะปานะ เวยกรณัสมิงปัญญมะเนอายัตมะโตโกณทัญญัสสะวิระชังวิตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสธัมมนานุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตะเน มิคทะเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปวัต วัตติยังสมะเนนวาพรหมเนนวาทวเนวาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุส สาเวสุง นิมมานรตินังเทวานัง สัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสัตวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภารณิยังอิสิปตเนมิคทะเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสมเนนะ วาพรหมะ เนนะวาเทวะ วามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุต เคนะยาวะพรัมมโลกาสัตโตอัพภุคคัญฉิอายัญจะทัสสะหัสสิโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติอิหังอายัสสมะโตโกนทยัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยพาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขกตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ ทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริจาหูปัสสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปัสสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังพาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จยาสนะกตาพุทธา เจตวามรังสวาหะนัง จตุสัจจะสพังระสัง เยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกระทโยพุทธา อัฏฐวีสตินยากา สัพเพปฏิติตาไมหัง มัตตะเกเต มุนิสราสีเสปฏิติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนิรุทโธ สาริพุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปฏิภาคัสสมิง โมคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปฏิภาคัสสมิง สุริโยวปพังกะโร นิสันโนสิริสัมปันโน โสภิโตมินิพุงขโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฏาเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากะโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาศิลเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกัง ทะชัดคังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปฏิรัตตัญจะ อายานะ ติคะสุตตะ กัง อากาเสจะทานังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินา นานาวะระสังยุตตา สัตตาปาการะลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พหิรัตขุตุปัฏฐวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสาโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัจฉเร ชินปัจฉรมัจยัมหิ วิหรัตติง มหิตะเล สทาปาเลนตุ มังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะรายโย สสัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมปินิมมิตสาบุทันตัง พีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิ มาราติเรกมปิยุตปิตสัพปรัตติง โครัมปนาปวะกมัคขมทักตยัคขันขันติสุทะตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิ นาคาคิริงคิชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัตขิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิ อุคิตตคัตขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังกตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตจยมังคลานิ กัตวานากัตตมุจรังอิวิคัปภินียาจินจายตุทวจนังชนะกาจะสันเตสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาจะเกตุงวาทาพิโรกิติมานังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานินันโทปนันทปุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระปุชเคนัทมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิทุขาหติทิปุชเคนะสุทัตตหัตตังตัมมังวิสุทธิชุติมิตติปิกาปิธานังยานาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิเอตาปิพุท ทชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนาโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพปปานินังปุเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพปพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิคัตวานะลพันตันเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถานโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สถานโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถานโสเตภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทระจะมัชฌะนวากาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิจจานิกังธัมมวัง ปฏิจะเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคคะลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายาจะหิตายาจะหัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสมิถังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราโชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาสุขปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีสังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตระ และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตระ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยสัตนสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ